สวัสดีเจ้า มาปะกับป้าน้องแหมแล้วเนาะ ในช่อง kakwaa กล้วยไทย วันนี้ป้าน้องจะมาเก็บผักละว่ะ โอ้ย ผักละมันโดนอะหยัง ผ่อลอยอดผักละเนี่ย มันหยังมาเป๋นงอคะล่องคะแล่งจะนี่นะ เอ้ย โอ้โห นี่จะเก็บอย่างใดนะนี่ มันมีผักละหื้อเก็บแล้ว ยอดงอหมดหอ ยอดเป๋นหยัง ยอดเป๋นหยัง สงสัยจะโดนอันหยังก็ยาพ่นหญ้ากั๋นเนาะ เพราะมันอยู่ใก้ตุ่งอะ เอ้ย ต้องตัด ตัดนี่ก่อน เดี๋ยวเอากล้องมาถ่ายก่อนเนาะเจ้าเนาะ ก็มาต้องถ่าย กล้องมาถ่าย ตัดผักละ ต้องถ่ายละ ผักละ อันว่าจะมาเก็บยอดผักละกับเยียะแก๋งแคว่ะหอ เออ จะเยียะแก๋งแคหนัง เนี่ย ยอดงอหมดละ ต้องมาตัดขว้างหมดนี่ ตัดขว้างหมด เสียดาย ยอดก็มีจัดหลายอยู่นะ แต่มันเสียดาย มันบ่ใจ้ก้ายอดผักละตี้งอเนาะ ยอดผักแคก็งอพอ งอหมดหอ เสียดาย เฮ้ย ตัดแต่งกิ่งเหมาะ ได้กิ๋นแล้วกะ Siapa tahu pi potong habis pokok ชะอม aku. Pokok ชะอม aku yanam habis. งอหมด งอหมด อะหยังจะได้ปะล้ำปะเหลือ อะหยังจะได้ปะล้ำปะเหลือ อู้ข่าว อู้ข่าวลุงพลก็ขี้คร้านอู้ อู้ข่าวลุงพลก็ขี้คร้านอู้ มาตัดกั๋นเก๊าอันผักละ <laughs> อู้มันก็บ่ดี เดี๋ยวเปิ้นจังหัวเนาะ เดี๋ยวเปิ้นจังหัวเฮา ใผจะจังก็จังเต๊อะเด้อ Tu kereta mak duk ada situ. Tu ayah hang duk depan tu.
อันป้อมันถ้า โอ้ ถ้าลูกมันจะไปอันส่ง เอารถไปซ่อม เออ อ่ะ แขวนของแล้ววะ แขวนของละ ตัดยอดในขว้างก่อแหมสักอาทิตย์เขาก็ได้โป่งยอดใหม่แล้วเนาะ สักอาทิตย์ก็ได้กิ๋นละ เออ มันบ่ได้กิ๋น เขาก็เพราะละยอดมันออกมางอหมดหรอ เป๋นเรื่องว่าเป๋นนั่น เป๋นหยังก็ เป๋นโรคก็ มันงอหมดเลยอะ ต้องตัดขว้างหมดแล้วก็รอมันป่งมาใหม่ ฮ่า งามละ งามละฮะ ตัดหมดเรียบร้อยละ มันจะปาไปผ่อ เก้าดอก เก้าดอก แก๋งแคฮู้ก่อ พริกก็มี ผักแคก็มี ยอดบักฮกลก <laughs> อันนี้คนฮ้องยอดหยังก่อนี่ ยอดอะหยังฮ้องภาษาไทย ผักละมีก็เลยบ่ได้แก๋ง จ้างมันเต๊อะ มาผ่อดอกนี่ นี่งามงามนี่ ดอกเปิ้นฮ้องดอกอะหยังบ่ฮู้ โอ้ย ดอกสีขาว งามงามฮะ แล้วหน่วยมันเป๋นสีแดงนะ เปิ้นฮ้องหน่วยอย่างนี้ นี่ หน่วยมันเป๋นสีแดง เป๋นยาแก้เบาหวานนะเจ้าเน่อ ก็แก้เบาหวาน แก้อะหยังฮู้ มันผูกจะมาเก็บนะ ดอก ว่าเอานี่นะ นี่ เอามันได้ดีนะ ฝาน ฝานบางๆ แล้วเอาไปตากแดด แล้วเอามาต้มเป๋นคล้ายๆ กับอันทำชานั่นน่ะ เนี่ย พอดี คนฮ้องหน่วยหยัง ดอกงามงาม ดอกสีขาว เต็มเลย ลูกก็เต็มเลย ผูกไปมาเก็บมา พอแล้ว งามแต๊งามว่ะ <laughs> อันนั้นเก๊าอันหยังก็สะตอ เออ บ้านเฮาก็มีเก๊าดอกเหมือนกั๋นนะเจ้าเน่อ ใผว่าเฮาบ่มีเก๊าดอก อันนี้พวงระยะกะ พวงระยะสีขาวมาเลย์เปิ้นเอาทำยานะเจ้า เวลาละอ่อนละอ่อนตี้มันนั้นเป๋นไข้ตั๋วฮ้อนน่ะเนาะ เปิ้นเอาดอกมัน แล้วก็เอาใบมันขยำ ขยำ ขยำ แล้วก็เอาน้ำนั้นมาชโลมหัว แก้ร้อนในนะเจ้าเด้อ ขอบคุณเจ้านะ ขอบคุณเจ้าหลายนะเจ้า ป้าน้อมจะมีก๋านมีงานหยังแหละ ปิดร้านแล้วก็มาปามาผ่อเก๊าไม้ริมๆ บ้าน จะอู้ข่าวลุงพลตึงวันก็กั๋วคนด่า <laughs> เออ ก็เลยมาผ่อริมๆ บ้านนะพ่อง ขอบคุณเจ้านะ ขอบคุณเจ้าหลาย ขอบคุณบ่ได้มีหยังหื้อนะเจ้า อันนี้ผักแก๋งแคตังนั้นน่ะ สวัสดีเจ้า ขอบคุณเจ้า อันนี้ก็งอเหมือนกั๋นนะ ยอดงอหมด บ่ฮู้มันเป๋นอะหยัง ยอดงอหมด <laughs>